กูเปิดโอกาสให้มึงอ่อยพินได้เต็มที่มีอะไรมึงงัดออกมาเลย เอาไป มึงดิ
ว่า
เอ็งรู้ป่าววะกว่าพวกข้าเนี่ยจะส่งหนูพินไปเนี่ยโอ้โห
มันลำบากมากนะเว้ยเช้าต้องตื่นตั้งแต่ตี 3มาช่วยผสมทำกับข้าวรอพินสารพัดเพราะฉะนั้นเอ็งห้ามทำแผนล่มเด็ดขาด
โอ้โหรู้ดีจังวะ
ไม่รู้ดีได้ไงวะแกพูดมาเป็น10 รอบแล้วจำจนขึ้นสมองหมดแล้วเนี่ย
โอ้
อ้อนจริงๆเวลาอ้อนเข้าไปเพอๆเนี่ยเขาติดอกติดใจเนี่ยเขาบอกจะกลับกรุงเทพพุ่นละมันก็ใส่ก่อนล่ำให้เป็นประโยชน์ทีละน้องสาวเจ้าย่าตัวอายน้องสาวเจ้าย่าตัวอาย อุ่นเด้อเด้อเด้อ เด้อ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 
ป้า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 
โอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะเอ๊ะกูอยากสิว่าสู้กับจุ่มหัวใส่กันเปิดให้กูบ้างนะเปียง เฮ้สาธิต ขันเขาเป็นเมียเจ้าแล้วเจ้าก็ยังดูมองหันนะเด้อ
ไอ้ร้องไม่ขนาดนั้นนะมึงฟังไหมไม่ใช่ขนาดนั้น
โหน้าหลอง แค่พินแค่ไม่ยอมขายที่อ่ะฉันก็ดีใจแล้ว เรื่องอื่นฉันไม่กล้าหวังหรอก
พ่อสูจะสุมหัวกันแต่กูบอกก็ลูกกูแน่ อย่าล้ำเส้นมันลงประเด็นแล้ว เท่านั้นแค่เรื่องว่าให้สาธิตเว้าหนูพินบ่ให้ขายที่เท่านั้น
ใช่จ้ะป้าสาธิตห้ามหวั่นไหวนะ
กูบ่เป็นเซียว
เฮ้ยสาธิตฉันว่าแค่นี้ดีกว่าว่ะทางนี้วุ่นวายแล้วทางนี้ฉันว่าวุ่นวายแล้วยังไงดูแลหนูพินดีๆแล้วกันอย่าให้เสียแผน
น้องสาวเราเป็นลูกสาวไผ่
โอ้โห บันเทิงเหลือเกินบ้านนี้ บาย
แค่พูดให้พินเขาไม่ขายที่ เท่านั้นก็ดีใจแล้วผมไม่ได้หวังอะไรมากหรอก มึงแดกพันธมิตรไปหรือไง แหม กูขอโทษ ที่ทำให้ เองต้อง ไปเคลียร์กับพินแล้วต้องมาอยู่ในสภาพแบบเนี้ย กูขอโทษ I'm sorry very much so much เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ตอนเนี้ยกูเปิดโอกาสให้มึงอ่อยพินได้เต็มที่ มีอะไรมึงงัดออกมาเลย ไป มึงดิทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้ว
รู้แล้วแน่พ่อใหญ่ ดิว
แล้วถ้าเกิด เองสามารถทำให้พิน ไม่กลับไปกรุงเทพ กูจะยกพินให้มึง ไม่ต้องแน่นมากมึงเอาแน่นมากเลยแม่มึงจริงเกิน เอา จะไปไหนล่ะไอ้สามขา
ขอบคุณที่ฟ้าส่งเธอลงมา อยากขอบคุณที่ฟ้าส่งเธอลงมา